สวัสดีครับ พบกับการทดสอบการ์ดจอระหว่าง RTX 5070 Ti นะครับ vs กับนี่เลยนะ ตัวที่ผมจะ test นะครับ RX 9070 XT แบรนด์ ASRock นะครับในรุ่น Legend นะครับ Final Fantasy 16 ครับผมมาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไร อันนี้เกมนะครับ ผมจะเข้าในส่วนของที่ผมดูผลไว้แล้วนะครับที่ YouTube เก่ามาเปิดระบบก่อน
ปรับสุดในแบบ NVIDIA 5070 Ti ดู
มันใช้ปุ่มงงๆเกมเนี้ย LR มันอะโอเคDLSS 3นะครับ ปรับสุดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้จำไว้นะครับ
ปรับสุด
74-78 นะครับ ปรับสุด Final 16 มาดู FPS เลยนะครับ ไปต่อ
อันนี้ตอนที่
ทุกอย่างจัดเต็ม
test 5070 Ti
ความเที่ยงตรงกราฟิกอ่ะมันสูงหมดแล้วนะครับมันปรับไปทางขวาไม่ได้นั่นเอง
สูงทุกอย่าง ผมปรับสุดไว้ทุกอย่างนะครับ
ถ้าปรับทางขวาได้ก็หมายความว่ามันยังไม่สุด ถ้าเราปรับสุดแล้วก็คือคำว่าสูงนั่นเองนะครับ นี่สูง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  เปิดสะท้อนพื้นผิวหน้าจอ เปิดหมดเลยครับ เปิดทุกอย่างครับ
มาดูกันครับ ปรับสุดในแบบ NVIDIA ตอน 5070 Ti
shader ความแปรผันสภาพแวดล้อม อ่ะ
ได้เฟรมเท่าไหร่
สุดหมดแล้ว Final 16 4K ปรับเหมือนกับคลิปเมื่อกี้ที่ 74-78 จะเป็นอย่างไรเปลี่ยน CPU แค่ตัวเดียวจาก R7 9800 X3D เป็น R9 9950 X3D ตอนนี้ครับเชิญเลย
ตอนนั้นวัด CPU
อันนี้เราวัดการ์ดจอบ้าง 130 กว่านะครับ 74-78 เหรอ
140 มี
เจอสิ่งนี้เข้าไปเป็นไง เจอสิ่งนี้เข้าไปเป็นไง
โอ้มี 150 ด้วย
140 130ไปเดี๋ยวไปวิ่งตรงเมือง
140 130 130 140อ่ะเพื่อนๆ
ตบมือที่ตบมือตบมือ นี่ซาวนี่ใช่เลย
มี 155ด้วยนะครับ
กับ Final
เดือดจัด
โอ้มี155ด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อน
สูงสุดที่155นะครับ
70 7 1 7 7 2 14เท่าหนึ่งอ่ะ
เปลี่ยน CPU อย่างเดียวก็ขึ้นมาเท่านะ
อ่ะวิ่งในเมืองด้วย เหมือนวิ่งเหมือนเดิมเลย มาที่เดิม
เฉลี่ยตอนวิ่งครับ130 กว่า
130 กว่า วิ่งที่เดิมแล้วเนี่ยทางเดิม จากที่ผมพูดในคลิปไว้ไอคลิปที่แล้ว
เฉลี่ย 130 กว่า สูงสุด 155
สเปคที่ใส่ Ryzen 7 9800 X3D ตอนนี้มาเป็น R9 9950 X3D 140 กว่ายังมีให้เห็น 150 กว่ายังมีให้เห็นนะครับ วิ่งมาโจโกโบเหมือนเดิม
โอเค
มี
140 กว่า
140 กว่า 150 กว่า ประมาณว่าเท่าหนึ่งของเก่าเลยนะครับ โอเค เราได้ rate เฉลี่ยของ frame rate แล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองของจริงดีกว่าเพื่อนๆนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราใช้ RX 9070 XT แล้ว มาผมขออนุญาต ใช้เมาส์กัน ระบบครับ มาที่ส่วนของกราฟิกครับ โอเค วิดีโอ รูปกราฟิกนะครับ ความชัด AMD FSR 3 เลือกแล้วนะครับ มีอะไรอีก แสดง Dynamic เปิดนะครับ AMD การสร้าง frame gen เปิดนะครับ อัตรา refresh rate ตอนนั้นมันตั้ง 120 ใช่ไหม เราตั้งตาม 120 ไปต่อครับ มีอะไรอีก สูงทุกอย่างครับ ความเที่ยงตรงกราฟิกตามแบบคลิปที่แล้วเลย สุดหมดทุกอย่างแล้ว สะท้อน มาดูครับ RX 9070 XT นะครับ ที่เขาว่าไล่เลี่ยกับ 5070 Ti แต่ราคาถูกกว่าเกือบหมื่น จะเป็นอย่างไรมาดูกัน พร้อมแล้วเชิญครับ อู้ อู้ โห เรียบร้อย
Do you understand?
Final ครับ
Power of the Phoenix dwells within Josh.
โอ้โห ลื่นมากอะ ลื่นปุ๊บปั๊บเลยอะคุณ ลื่นมาก ผมลืมบอกไปในส่วนของ use การใช้ RX 9070 XT มันไม่ขึ้น มันมีบั๊กนะครับ MSI Afterburner ไม่ยอมขึ้นในส่วนของ use ให้ แต่มี clock แต่มีกินไฟให้เห็นนะครับ อุ้ย มีเฟรม โอ้ เฟรมมา 70-80 ให้เห็นด้วยว่ะ เมื่อกี้วิ่งไป100นะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่ frame rate 90 ให้เห็นละ เห็นละ เมื่อกี้แอบดีใจกรี๊ดอะไร สุดท้ายแล้วเฟรมลงมา 90 กว่า <laughs> เฮ้ย เอาแล้วล่ะ โอเค เมื่อกี้เรานึกว่าชนะ เมื่อกี้เรานึกว่าจะชนะใช่ปะ ไม่ชนะ วิ่งเฉลี่ย 80 87 80 กว่า โอเค เฉลี่ยแล้ว NVIDIA ชนะนะครับ แต่เล่นได้ไหมเล่นได้ในเฟรมที่เยอะนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ ต่างกันเกือบหมื่นบาท
More refugees arrived today.
อะ 5070 Ti
Well, if things get crowded, we can always conquer Ironhome.
แพง กว่าเกือบหมื่น อ่ะตีสัก 7,000 8,000 9,000 หมื่นแถวๆนั้นแล้วแต่รุ่น แต่ทำให้คุณเล่น frame rate ได้เฉลี่ย 80 up 90 กว่า 80 up 90 กว่า มันเล่นได้แบบลื่นไหลแล้วนะครับอ่ะบางคนบอกว่าบั๊กหรือเปล่า มีคนบอกว่าบั๊กหรือเปล่า มันลองดูได้ ผมออกเกมเลย แล้วผมจะเข้าใหม่ให้เห็นกันจะๆนะครับ ผมจะเข้าเกมใหม่ให้เห็นเลย เผื่อแบบเคลียร์ cache GPU ไง มา ผมใช้ mod ไทยนะ ไม่ใช่ mod ไทยผมลืมบอกฉากเดิมเลือกฉากเรียบร้อย ปึ๊บปั๊บเปิดมา ตอนเปิดเกมอะเฟรมเยอะ เฟรมเยอะ120กว่า130 140แถวเนี้ย แต่พอเล่นๆไปปุ๊บเฟรมลดลงมาตึ๊บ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 นะครับ แรม16 กิกเหมือนกันแต่16 กิกอันนี้เป็น GDDR6 นะครับไม่ใช่เหมือน 5070 Ti อันนั้นเป็น GDDR7 นะครับต้นทุนก็ต่างกัน เจ๊ขายถูกกว่า นี่บางจังหวะอุ้ย เฮ้ยบางจังหวะเฟรมขึ้นอะไรยังไงเฮ้ยยังไงวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เหมือนจะ ผันผวนนิดนึงผันผวน ตอนแรกเราเล่นตรงนี้80 90ตอนนี้150กว่าเขาไปเอาเฟรมมาจากไหน เฟรมขึ้นแล้วนะครับ
More refugees arrived today.
อาจจะยัง ไม่ค่อยเสถียรหุย หุ ย
Well, if things get crowded, we can always conquer Ironhome.
อะไรกันครับ เนี่ย เอาตอนนี้ชนะเฉยเมื่อกี้เหมือนจะแพ้เมื่อกี้80 90อันนี้160 150อะไรกันครับเนี่ย เอาแล้ว ยังไงครับ เอาเป็นว่าออกเกมไปเข้าเกมมาใหม่มันเคลียร์ cache เคลียร์แรมเคลียร์ GPU ที่เป็นแรม VRAM อะไรต่างๆทำให้ได้เฟรมที่เยอะขึ้นชัดเจน เอ้า AMD ชนะเฉยเอ้าตกใจเมื่อกี้มีคนปากเบะแล้วผมเห็นคนดูคลิปปากเบะเอ้ย RX 9070 XT มันแพ้ว่ะยังไงก็แพ้เฮ้ยออกเกมเข้าใหม่ชนะเฉยเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะล่ะ เฮ้ย อ่ะดูนี้ดูอีกรอบนึงฮะ ดูอีกรอบนึงครับในส่วนของกราฟิกครับ AMD FSR 3 ครับ ตามนี้ครับเพื่อนๆ frame gen เปิดของ AMD ชัดเจนนะครับ ไม่มีลดสเปคนะไม่มีตัดต่อหลอกลวงครับสุดหมดทุกอย่างครับ สุดหมดทุกอย่างครับ เข้าเกมมาครับตามนี้ พึ่งนิ่งมั้งเจ๊บอกเฮ้ยมันว่าเราเฟรมน้อยว่ะอัดเฟรมเพิ่มให้มันดิเฮ้ย สรุปแล้ว Final Fantasy 16 AMD ชนะเฉยมีหลอกว่าแพ้ 80-90 ด้วยเมื่อกี้ นะครับแต่ตอนนี้เราชนะไปแล้วเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ย วิ่งมาเล่นโจโคโบะด้วยที่เดิมวิ่งมาเล่นโจโคโบะมีถึง180ให้เห็นด้วยนะครับเนี่ยเป็นยังไงครับ ถูกกว่า 10,000 9,000 8,000 7,000แถวๆนั้นแล้วแต่รุ่นแต่ frame rate ที่คุณได้คุณชนะชัดเจน ใครที่ซื้อการ์ดตัวนี้ไปเนาะ ปรับเสร็จปุ๊บออกเกมด้วยนะแล้วเข้ามาใหม่ เคลียร์ cache แถวนี้วิ่ง90อีกอะ สับกัน ออกไปใหม่ออกไปใหม่ ขนาดเป็นแรม GDDR6 นะแรมแบบเก่านะครับ แรมแบบเก่า ที่ NVIDIA ไม่ได้ใช้แล้วอะ แต่เจ๊เอาไปใช้ แล้วเจ๊ก็ใช้ปลั๊กไฟเลี้ยงแบบเก่าที่ NVIDIA ไม่ได้ใช้ด้วย แต่ frame rate อะ ชนะนะครับ ถูกกว่าแรงกว่า นี่คือ AMD ใครไม่ดี นี่คือ AMD ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เกมนี้ก็ชนะคิดดูถูกกว่า ถูกกว่า ถูกถูกถูกเฟรมเยอะกว่า ถูกกว่า เฟรมเยอะกว่า ถูกกว่า